บอยศิริชัยต้องเอาใจทุกคนพร้อมกันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะก็จักสิเอาใจผู้ใดแน่ทั้งแม่ทั้งเมียทั้งแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คนเฮ็ดแนวกินไว้ท่าบอยศิริชัยนะคะมื้อเดียวกินข้าวหกคาบค่ะถือว่าเป็นความน่ารักนะคะของศิลปินรุ่นใหญ่อย่างบอยศิริชัยหัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อยกับภรรยาสาวแอนอรดีเนาะพี่น้องเนาะที่นับวันเนี่ยความรักเนี่ยยิ่งเบ่งบานขึ้นเรื่อยๆแห่งอยู่น้ำกันโดนแห่งดูแลกันดีขึ้นเรื่อยๆและก็มีน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยน้องแฝดเนี่ยเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคู่ให้ชีวิตคู่ของทั้งคู่เนี่ยสดใสชุ่มชื้นมากขึ้นเนาะน้องเพชรน้องพลอยก็ถือว่าเป็นโซ่ทองของใจที่ทำให้ครอบครัวของแอนอรดีเนี่ยได้กลับมารวมตัวได้กลับมาเจอหน้าพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีแรงดึงดูดจากหลานน้อยน้องเพชรน้องพลอยนั่นแหละค่ะพี่น้องมามื้อนี้นะคะบอยศิริชัยได้โพสต์ความน่ารักของแอนอรดีโพสต์ความน่ารักของแม่แตนอ่าแม่ของอันแม่แม่ของบอยศิริชัยเนาะบอยซีอ่าแล้วก็ โพสต์ความน่ารักของแม่เฒ่าก็คือแม่ของแอนอรดีที่บ่ว่าสิไปอยู่ไสก็คือแต่ละคนเนี่ยเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยากให้บอยศิริชัยเนี่ยได้กินอิ่มกินเต็มเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักภายในครอบครัวใจเกินร้อยเลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้องตั้งแต่ที่ไปฮับน้องแฝดมาอยู่น้ำเนี่ยยิ่งเพิ่มความสดใสให้กับพ่อบอยแม่แอนมากยิ่งขึ้นค่ะพี่น้องอ่าบอยศิริชัยเพิ่นได้บอกว่าตื่นขึ้นเมียก็สั่งอาหารไว้ให้ อ่ะไปสารคามแม่ก็เตรียมอาหารไว้รอ กลับมาขอนแก่นแม่เฒ่าเฮ็ดแนวกินไว้ท่าเทิงเอาใจเมียเอาใจแม่เทิงย้านแม่ยายน้อยใจสรุปมื้อนี้กินข้าวหกคาบแน่นเอียดค่ะพี่น้องก็คือเทิงเอาใจแม่เอาใจเมียแล้วก็ย้านแม่เฒ่าน้อยใจเนาะพี่น้องก็คือย้านว่าทุกคนเสียใจว่าเฮ็ดกับข้าวไว้แล้วนี่บอสบอยบ่กินก็คือมื้อนี้นี่บอสบอยกินข้าวเทื่อเดียวหกคาบเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อิ่มหนำสำราญไปเลยแล้วก็ที่อิ่มมากกว่านั้นก็คืออิ่มอกอิ่มใจอิ่มกับความสุขที่ทุกคนเนี่ยได้มอบให้กับบอยศิริชัยเนาะอีกจากห้าปีพี่น้องอีกจากห้าปีน้องเพชรน้องพลอยใหญ่ขึ้นก็สิเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพ่อบอยบาดนี้มื้อเดียวกินข้าวสิบคาบข่อยว่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นความน่ารักของครอบครัวใจเกินร้อยที่เพิ่นดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันบ่ไปบ่ปล่อยปละละเลยความรู้สึกเนาะพี่น้องก็คือไม่ปล่อยปละละเลยความรู้สึกของใครใดๆทั้งสิ้นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่เข้มแข็งครอบครัวหนึ่งสำหรับครอบครัวของบอยศิริชัยกับแอนอรดีที่ บ่ว่าสิเป็นแม่เฒ่าหรือแม่ของอ่าแม่ย่าแม่แม่ยายแม่ของบอยแม่ของแอนก็คือดูแลใส่ใจทั้งสองครอบครัวอย่างดีที่สุดพี่น้องแม่อันแม่ของบอยศิริชัยก็คือห่วงลูกชายย้านลูกชายบ่ได้กินข้าวก็เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าอันเมียแอนอรดีก็ย้านผัวตื่นขึ้นแล้วบ่ได้กินข้าวเนาะย้านอันบอสบอยตื่นขึ้นบ่ได้กินข้าวก็สั่งอาหารไว้ท่าอันแม่ยายก็ย้านลูกกลับมาบ้านแล้วย้านลูกเขยกลับมาบ้านแล้วบ่มีแนวกินก็เฮ็ดแนวกินไว้ท่านั่นมันหมายถึงมากกว่าอิ่มข้าวพี่น้องมากกว่ากินอิ่มแต่มันหมายถึงความรักความใส่ใจความห่วงใยความเอื้ออาทรที่คนในครอบครัวมีให้กัน คนในครอบครัวบอยศิริชัยมีให้กันก็คือเป็นถึงแสดงออกถึงความรักได้อีกแบบหนึ่งรักที่ไม่ต้องพูดว่ารักนะพี่น้องฮักที่บ่ต้องบอกว่าฮักห่วงใยที่บ่ต้องบอกว่าห่วงใยแต่เป็นการแสดงออกจากการกระทำจากอ่าการเจตนาที่ทำมันเฮ็ดให้รู้เองว่าแต่ละคนเนี่ยฮักและห่วงใยกันมากแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะใดๆคือแม่เฒ่าเนี่ยฮักลูกเขยคักดูแลลูกเขยอย่างดีบ่ปล่อยปละให้ลูกเขยเนี่ยหิวโหยพี่น้องเออทั้งเมียทั้งแม่และแม่ยายรักและเป็นห่วงลูกเขยดีมากหลายๆคนบอกว่าทำถูกต้องแล้วจ้ะก็คือเพื่อบ่ได้อยากให้ผู้ใดเสียใจก็คือกินกินกินของที่ทุกคนทำให้หมดก็คือดูแลใส่ใจน้ำใจทุกคนใหม่จัดไปจุกๆบอสสถานีมีความสุขของครอบครัวเอ็นดูเนาะจ้าพี่น้องเออก็คือแล้วก็เห็นแอนอรดีนะคะมื้อนี้เพิ่นก็ได้โพสต์ถึงบอสบอยเนาะพี่น้องด้วยด้วยข้อความอ่า ซึ้งๆแต่ว่าบ่ได้เป็นเป็นข้อความยาวดอกพี่ที่บอกเป็นข้อความสั้นๆแต่ว่าทำให้ทุกคนรู้เลยว่าความหมายเนี่ยมันเต็มเปี่ยมไปด้วยอ่าสิ่งต่างๆมากมายที่เติบโตมาระหว่างแอนอรดีกับบอยศิริชัยเนาะบอแอนบอกว่าเบื้องหลังทุกอย่างรักอืมเบื้องหลังในทุกๆอย่างก็คือบอยศิริชัยเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแอนอรดีในทุกๆเรื่องของความสำเร็จบ่ว่าสิเป็นล้มลุกคลุกคลานบอยศิริชัยก็จับมือแอนอรดีขึ้นมาจากทุกๆสิ่งได้นะคะความน่ารักของบอสบอยกับซอแอนคือความเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดเขาว่าดูแลมีสีสันนะคะพี่น้องเหมาะสมกันที่สุดก็คือความน่ารักของบอยศิริชัยก็คือบ่ว่าแอนอรดีเนี่ยจะเจอกับเรื่องราวอะไรมาก็ตามหันมาก็ยังเจอบอยศิริชัยยืนอยู่ข้างๆค่ะพี่น้องก็คือเป็นเรื่องราวความรักระหว่างบอยศิริชัยกับแอนอรดีที่เฮ็ดให้แอนอรดีเนี่ยได้ออกมาโพสต์ว่าเบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่างเบื้องหลังทุกๆเรื่องก็จะมีบอยศิริชัยเนี่ยอยู่ข้างๆหลังแอนหนึ่งเก้าจะมีบอยอยู่เสมอซอยประคับประคองความรักแล้วก็ลูกทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเห็นความน่ารักและก็การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันการ support นะคะบอสบอยซอแอนคือคู่ชีวิตคู่บุญที่น่ารักทั้งคู่คอย support กันและกันในทุกๆเรื่อง ในยามที่บอสบอยมีเวลาก็จะคอยดูแล support และเคียงข้างเพื่อให้กำลังใจน้องแอนอรดี ภรรยาสุดที่รักเสมออบอุ่นมากๆ รักสามีภรรยาคู่นี้ ต้นแบบของความรักความดูแลเอาใจใส่ต้นแบบของชีวิตคู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าบอสบอยซอแอนน่ารักหลายคนบอกว่าอัน เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าคุณแม่บอกว่าบอยเป็นคนเก่งและนิสัยดีๆมากๆ แอนโชคดีมากๆที่ได้อยู่กับคนแบบนี้ ลูกบอยความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่และก็ทำถูกต้องทุกเรื่องบ่เคยให้น้องแอนน้อยหน้าใครอืมพี่น้องหลายคนก็ชื่นชมเนาะในความรักที่บอยศิริชัยเนี่ยมีให้กับแอนอรดี เป็นความรักที่มั่งมั่นคงเหนียวแน่น บอกว่าสิเจอสถานการณ์บ่ว่าสิเจอ เอฟ ซี แฟนคลับประสาทแดกทั้งหลายที่ส่งข้อความมาปั่นป่วนอ่ายุยงยุแยงทำให้อ่าเพิ่นอิหยังเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจกันทั้งหลายเนาะแต่เพิ่นก็ก้าวก้าวผ่านเรื่องพวกนี้มาได้ตลอด ด้วยความที่เพิ่นเป็นคนที่ใจหนักแน่นทั้งคู่ ทั้งบอสบอยแล้วก็แอนอรดีเนี่ยเป็นคนที่หนักแน่นในความรักทั้งคู่ทำให้ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยบอสบอยกับ ซอแอนเนี่ยก็ผ่านมาได้ทั้งหมดค่ะพี่น้องสาวโบแบนะคะขออนุญาตนะคะ ให้ทุกคนดูภาพถ่ายคอลเลกชันนี้นะคะ ของซอแอนเนาะจะแม่นหนาฮักคือน้องเพชรพลอยค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งนี่น่ารักมากๆนะคะ แต่งหน้าโทนนี้แบบออกแบบบาร์บี้เมืองไทยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเป็นหมอลำสาวอินฟูน่ารักมาก หมอลำสาวเน็ตไอดอลสมแล้วกับฉายานี้สำหรับแอนอรดีเพราะว่ายิ่งนับวันยิ่งสดใสยิ่งน่ารัก ยิ่งหน้าเด็กขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสมกับมีลูกแฝดที่แบบหน้าตาเหมือนเจ้าของมากค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาความน่ารักของบอสบอยกับซอแอนมาเว้าสู่ฟังพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังมีหยังมาอัปเดตต่อค่ะ เกี่ยวกับบอสบอยกับซอแอนค่ะพี่น้อง